สวัสดีครับพ่อสมชายพารวยนะครับในนี้มาดูการซ้อมกีฬานักเรียนโรงเรียนบ้านจานนะอ้อบัวโอมโกฝ่ายชาย จับไว้ได้นะครับ โอ้นะครับจะติดตามไปนะครับก็ ซ้อมนะครับนักกีฬาโรงเรียนบ้านจานตำบลม่วงอำเภอม่วงสกลนครนะครับ อ้าวระหว่างทีมผู้ชายกับทีมผู้หญิงนะครับ ผู้ชายต่อให้ผู้หญิงเยอะกว่านะครับ สุภาพบุรุษนะครับ ต่อให้ฝ่ายหญิงนะครับ อันนี้โอมเกียรติดานะครับ มือโกฉมังนะครับ เบอร์หกนะครับคริสตันก็ จอมแบ็กจอมแบ็กแบ็กจอมโหดนะครับ
แบ็คซีตาแว่น
<laughs> แบ็กจอมโหดนะอ้าววิ่งมาที่ใครนี่ โฟกัสบ่
ออกกันครับ
ออกัสบ่โอเคไป
แล้วถ่ายอีหลีเลยเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube พ่อสมชายพารวย channel นะครับพ่อสมชายพารวยเฉยนะครับ อ่ามาแล้วครับอ่าเนยใสเอ้ยเนยข้นมาไม่ผ่านอ่าเป่าอังเป่าเป่านะครับเอาละครับเอาละเป่ากับเนยเอาแย่งกันแล้วครับเอาแก้ว อ้าวพิษเอาไปช่วยแล้วครับโอเคนะออกัสนะครับ
อิงอ่อน
โอเคนะโอ้อะไรอะไรอะไรโอ้ยพิษนี่ไม่เลี้ยงเลยนะครับศาสตร์อย่างเดียว ก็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 เรียบร้อยเข้าไหม
จุดโทษนะครับ
จุดโทษบ่ โอ้ไม่เข้านะจุดโทษก่อนนะครับโค้ชบอกว่าจุดโทษก่อนนะครับ
นายคิตันเขาทำฟาวครับนายคิตันเขาทำฟาว
ยกขาสูงนะครับ
โบแมนครับโบแมนนายคิตันแค่นายคิตัน
บ่
อย่าบอกเดี๋ยวเออ มิ้ว
ไม่เข้านะออกข้างไปเลยเก็บลูกด้วยครับเก็บลูกด้วยลูกเก็บลูกบอลหน่อยเก็บลูกบอลหน่อยเป้าวิ่ง อ้าวนะครับแตงหนึ่งนะครับในตำบลม่วงนะครับ มาแล้วครับนางงามครับ <laughs> นางงามมาเตะบอลนะครับนี่ <laughs> น้องเนยข้นนะครับเนยข้นนะครับ
แล้วทาอีหลีเด้ เจ้าแล้วทาอีหลีเด้เจ้าถาเบิ่ง
เนยข้นนะครับ
เจ้าถาเออเบิ่งอันนี้
พ่อสมชายพารวยนะครับช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ครับ
เดี๋ยวเจ้าก็จะรักษา
เอายูทูบเบอร์เนาะเขาจะพากที่เนาะ
สิได้เห็น
ยูทูบเบอร์บ้านคำอ้อนะครับพ่อสมชายพารวยวันนี้มาดูการซ้อมนะครับ
ไม่รู้ นะครับเพราะว่าขาย
มาดูการซ้อมของนักเรียนโรงเรียนบ้านจานตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ
ประเทศไทย
อ้าวอ่านตัวใหญ่ที่สุดคือน้องมิ้วนะครับมิ้ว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 
นิ้วนม
เต็งหนึ่งนะครับกีฬานักกีฬาเขตว่างั้นนะครับ อ้าวเนยเนยข้นนะครับไม่ใช่เนยใสครับเนยข้นจะเตะมาแล้วครับ
เนยหอม
หวังยิงโกเลยนะครับอ้ออ้อเป่าไปเออเป่าไปนะครับ โอเคนะครับออกกัดเลี้ยงเดียวไปแล้วครับเบอร์หกครับอ๋อไม่ผ่านเสื้อซึ่งไหนนั่นเสื้อสีม่วง
อิงอ่อน
อิงออนนะครับ อ๋อไม่ผ่านอิงออนนะครับโอ้ออกข้างไปเลยนะครับเอาเป่ารับไปแล้วนะครับลูกออกลูก
ได้บอลเจ้าจะว่า
ให้โอมนะครับ โอมโกเบอร์หก โกมือเหนียวแห่งฝ่ายชายนะครับ อ๋อเปลี่ยนโกนะครับเป็นอังเปาเป็นโกแทนนะครับเป่าเป่าเฉยๆเป่าห้าสี่นะครับ ดูนะครับมันครับมันมันโอ้ยอิงออนเมื่อ เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาโอ้โอ้เบอร์สิบสี่ชื่ออะไรนะ
เด
ฮะ
เด
เสื้อนั่นสีสี่ผู้หญิงอะนะ
สี่สี่ฟอง
สิบสี่
ฟองเอ้ยเดสิบสี่
นั่นไงนั่นนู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 ่นน่ะผู้หญิงอะนะ
สี่สิบสี่บ่
สี่เบอร์สี่ไม่ใช่เหรอสิบสี่ไม่ใช่เหรอ
สี่สิบสี่
สิบสี่บ่
อืมฟอง
อ๋อเบอร์หกมนออมไปแล้วนะครับออมนะครับ
ไม่ผ่านนิ้ว
อ้าวมิวมิวไม่ผ่านนะไม่ผ่านอะไรนี่
ไม่ผ่านพิษ
ไม่ผ่านพีทเลยโอ้ เสมอนะครับ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณนะอันนี้นางงามมาเตะบอลนะครับน้องเนยเนยข้นนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดแจ้งเตือนให้พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีสุขนะครับทีมงานโรงเรียนบ้านจานนะครับ อนาคตแชมป์นะครับแชมป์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 โอเคจัดไป ชื่ออะไรหนูนี่ยังไม่รู้ชื่อเลย
ชื่อน้องปลาเจียวคนงามค่ะ
บือคนสวยอันนี้ล่ะ
ชื่อฟองคนงาม
ฟองฟองอะไรอันนี้อิงออนใช่ไหมโอเคอันนี้อะไร ไปไกลเนยนั่นแหละชื่ออะไรหนู แป้งแป้งแป้งอะไร อ๋อแป้งล่ำ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเจ้าของช่องนะครับพ่อสมชายพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ